เอาเลยเอาเลย
แปลไปดู
เปียกนะ หัวมันเปียก ยี่ห้อโกโต้หรืออะไรนี่แหละ
โตโต้
มันไม่น้ำมันแก๊สมันพุ่งหรอก มันเปียก
ห้าเหรอ
โอ้โหยังไม่ออกอีก
โดนเลยไล่เบา
นี่จากแดดมันเปียก
ได้ครับเดี๋ยวได้
ท้อใจโอเคท้อใจโอเคท้อใจ
เอาไปไหน
เอาไปตายอ่ะ
อะไร
ไปเอาแม่
คือไม่รู้ว่าไล่ยุงหรือไล่คนเลย
เดี๋ยวไอ้ตำรวจมาไฟ หมดเลยตำรวจใครแจ้ง
เอาเหรอ ไฟไหม้
ตำรวจมา จะ เอาไฟเนี่ยไปจุดไม้เลยพันตำรวจใครแจ้งตำรวจ ไฟมาเลย
จับมาแหละ
ไม่เราแอบกันที่ไหนวะ
โอ้โห โดนตำรวจจับผี
หลอกยังไงก็ไม่เอามันจะเอากระดอยอย่างเดียว กระดอยแล้วมาตีเลย
งอแงเนาะเดี๋ยวนี้มันงอแงเร็วเนาะ
ใครด้วย แหกปากร้องเลยใครจะมา
ขออย่างเดียว
ไอ้ทำลาย
ไม่กี่ขวบอ่ะ
ไปโรงเรียน
งอแง งอแง
เออไม่กล้า
ถ้าเอาโทรศัพท์แล้วไม่งอแงแต่ว่าเอาของมือแล้วเริ่มจะงอแงแล้ว
โอ้อะไร 14 ปี
ติดโทรศัพท์แล้ว แกดูหลายคนไงหน่อยอ่ะ
14 อะไรของเขาได้ 20 ปี 25 ปีแล้ว
หลานแกก็หน่อยหลานแก
เนี่ยต้อง แรกอะ ต้องปีอะไรก็ไม่รู้ต้องออกแรกๆอะ
ดูหลายคน สามคนอ่ะ อันนี้รุ่นเล็กสุดไงเรียกลุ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 ก น่าจะเป็นรุ่นโควิดมั้งเนี่ย เกิดจากโควิด อยู่บ้านเยอะอยู่บ้านเยอะ
อีกคันทุกถังอันนี้รั่วแล้วใครเจอที่ไหนบ้างวะ ถังน้ำมันในรถตรงนี้ใครเจอตรงไหนมีขายอ่ะ รั่วในถังเลยถังไม่
แล้วรู้ได้ไง
ถังมันเป็นสนิมแล้วทีนี้พอเอาน้ำมันใส่แล้วมันจะไอ้ที่สนิมมันไหลลงมาในกอง
ไม่ตายนะ
ไม่
รอเลย
มันล้างไม่ได้แล้ว เราจะเอาไปให้เขาไปซ่อมตรงนั้นไปต้อง600-700แล้วไม่ได้เรื่อง
โอ้ส่งไปดัง
ใช่
นี้แหละผู้ก็เรียกมาโซคิส
นี่เรา
ชอบความเจ็บปวด
ที่หน้าที่ถาม
โอ้ย
ไม่ได้เรื่องไงบอกเดี๋ยว600-700ไม่ได้เรื่องเดี๋ยวจะมารับผิดชอบ บอกว่ายังไม่ซ่อมเราขี่คันนี้คนเดียว
ระดับเศรษฐีหวยก็ซื้อใหม่ได้แล้วคันหนึ่ง
ซื้อทำเพื่อของที่ใช้ได้อยู่อ่ะ เครื่องมันติดอยู่
แต่พี่อยู่นู่นแล้วแต่พี่ก็สอน
วันนี้เดี๋ยวถูกเดี๋ยวจะซื้อแบบเก๊กกระตะพงมาเลย
นี่ไงให้พี่เจบอกไอ้พี่เจที่ซื้อมือสองที่ไหนนะ ไปประมูลเข้ามา
ขี่ไปไหนวะ
ไปโอ้โหเกือบโดน
โดนผมโดนผม
โดนผมโดนผม
ดูกล้องได้กล้อง
อย่าเอ๋ออย่าเอ๋ออย่าเอ๋อทุกรูปแบบแหละจะแพ้อย่าให้เกิดได้ ให้เกิดได้ อย่าให้เกิดได้ อย่าให้เกิด ลำอยู่เนี่ยเธอไปกลัวเขาทำไม
เรื่องพูดเขาไม่เหนื่อย ของถนัด ของถนัด
ตายห่าแล้วกูไป
ไม่
เฉานั่งฟัง
อันนี้น่า
เดียวเดียว
จะไม่รอดโดนลูกดูประชาทัน
เดินถือธงอยู่คนเดียวลูกทัวร์หนีหมดแล้วกูอยู่คนเดียว กูอยู่คนเดียวเป็นกิโลแล้ว ลูกทัวร์แม่งกูนั่งอยู่อ่ะกูเฉาหมดแล้ว
โบ้เจอใคร
วันนี้ให้กันยาวเหลวอีกลูกอีกเชื่อได้
น้ำใช่ไหมเนี่ย ฉี่ใช่ไหม
เอา
อ๋อ
อย่าให้เกิด
บอกแล้วจะพาพี่ดำไปอาบน้ำเนี่ยจ่ายตังค์ให้ด้วย
ไม่ต้องยุ่งกับชีวิตผม
ไม่เดี๋ยวพอไปแล้วไม่รู้จักสวัสดิ์
เห็นอยู่เอา ลงเลย
โอ้ย เนี่ยคือเหรอแกแอบไปเที่ยวไม่มีโถ เป็นมือตัวเองตลอด
อยากมาทำอะไรก็ทำไปชีวิตเป็นของเรา เอา
อ๋อ
9 4
เก่งก็เยี่ยวเหนียวสิ ต้องตัด ไม่เก่งเยี่ยวเหนียวเลย
พี่ไม่ใช่แข็งเราเอาเปล่า
ตายแล้วเข้าตะอุโมงค์แล้วมุ้ย มันแข็งจัด เอา
โอ้ยโอ้ยหมดแรง
ยกแรงเลย เร็วเลยล่ะอ๋อวันนี้ให้เขาเกิดหน่อย
เหลวถ่ายง่าย
เดี๋ยวจะไม่มาอีก
มาของข้างนี้บ้างดิ
ไม่ต้องดู
ข้างนี้บ้างดิ
ไม่ต้องดูละ เอาไปเลยไปแล้ว
โอ้ยฟิตไว้
เอาลงดิลงไปดิไปเร็วไปเร็ว เอาลูกเสียดมาแล้วเสียดมาแล้ว
มาใครมาเอาแม่มา เอาวอลให้แม่ก่อน
เครียดหมด ข้าวสวัสดีทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับนึกว่าจะไปแล้ว
ไปดีกว่า จะพูดได้หมดมาก
เดี๋ยววันนี้ไม่เจอกันเลยนะ เฮ้ย เอาบันไดไหนเอาเลยไหม รายการเลยรายการ
เธอไม่เอาเก็บมาข้างล่างเธอจะหายไปไม่รู้เลย
ทัน
เช้าวันที่ 25 กันยา 2568
ชนะแล้วรีบหนีไง
แบดมินตันเช้าเช้าครับ
โอ้ยโทษจ้ะ13เฮ้ย
ต่างวัยต่างสนุก
เอามาเอามาเอามา รอ โอ้โหดูนี่ไม่ข้าม คิดร้ายไปหน่อย จัดการเฮียก่อน
นี่คือออเวครับออเว นักแบดมินตันมือหนึ่ง ของสนามยามเช้า เห็นไหมครับ เสียงตบปั้ง นะครับแน่นมาก
จะไม่รับลูกดีกว่า
เปลี่ยนเสิร์ฟครับเปลี่ยนเสิร์ฟ โอ้โห กล้องจับไม่ทันเลยครับ
เอาแล้วครับ เฮ้ยเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหสุดยอดมาก
ไม่เป็นไร ที่โดนมันมีปาปารัสซี่ด้วย
โอ้ยลูกนี้แรงมากเลยครับออกนอกสนามนะครับ <laughs> จะทรงรับไม่ไหวเลย ช่วยไม่ได้ นั่นจัมโบ้ครับ
ตายแล้วไหลอย่างเดียวเลยเว้ย
<laughs> โอ้ย ผู้ชมครับผู้ชม
เฮ้ย
ผู้ชมครับน้องสนาม
หมดแล้วหมดแล้ว
กองเชียร์กองเชียร์
โอ้ยสามลูกเอง
<laughs> 0-6แล้วครับ สุสีสุสียังไม่ห่าง
โอ้โห
โอ้ยเยี่ยมมากครับ นี่ยาสองครับคนนี้ <laughs> เยี่ยมครับ
อ๋อ
โอ้เสียดายครับลูกออก
ครับ
8-1แล้วครับ น่าจะเป็น 18-11 โอ้โห ตบแรงมากเลยครับ
โอ้ยแล้วไม่ข้าม